ครับสวัสดีครับน้องๆครับพบกันอีกครั้งครับกับครูฮิวโก้ powerbrain นะครับวันนี้ครูฮิวโก้มีบทเรียนจะมาแบ่งปันให้น้องๆนั่นคือบทเรียนที่ชื่อว่าพีระมิดนะครับพีระมิดจะเป็นบทเรียนอยู่ในคณิตหลักนะครับของน้องๆม.3 นะครับขึ้นชื่อว่าพีระมิดนะครับมันอยู่ในส่วนของการเรียนรู้ในเรื่องของเลขาคณิตนะครับสิ่งที่น้องจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ให้มากๆก็คือเรื่องของรูปภาพครับรูปภาพเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการทำเรื่องเลขาคณิตแบบนี้ให้ได้สมบูรณ์แบบและเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากที่สุดนะครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าพีระมิดคืออะไรนะครับพีระมิดก็คือรูปครับรูปที่มีฐานนะครับต้องอธิบายก่อนว่าเป็นรูปทรงที่เป็นแบบ 3D นะครับพีระมิดเป็น 3D ครับ 3D ก็คือ 3 มิติครับจะมี รูปทรง 3 มิติครับที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆที่ยอดแหลมจะมียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนะครับและหน้าทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยม และมีจุดยอด ร่วมกันที่ยอดแหลมนั้นนะครับไปทีละขั้นตอนช้าๆนะครับ อันดับที่1นะครับพีระมิดเป็นรูป3มิติครับ อันดับที่2ครับ มี ฐานครับ เป็นรูปเหลี่ยมใดๆครับเป็นคำว่ามีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆก็คือ มันเป็นได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม อะไรอะหกเหลี่ยม นะครับสามเหลี่ยมฉาก อะไรสารพัดรูปนี่ครับก็คือ คำว่ามีฐานเป็นเหลี่ยมใดๆนะครับและ เหตุผลสำคัญอีกอันหนึ่งที่สร้างออกมาเป็นรูปพีระมิดก็คือมียอดแหลมครับ ต้องแหลมเท่านั้นนะครับ จะเป็นพีระมิดนะครับ และเหตุผลต่อไปคือ หน้าทุกหน้านะครับหน้าทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับหน้าทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมหมายถึงหน้าที่เอามาหน้าทุกหน้าที่มียอดแหลมนะครับเราต้องบอกว่าหน้าทุกหน้านะครับหน้าทุกหน้าที่ มียอดแหลมนะครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยม วาดให้เป็นข้อความแบบนี้ เกณฑ์หลักๆมี1 2 3 4เรามาวาดรูปกันสมมุติครูฮิวโก้ให้พีระมิดรูปนี้ เป็น3มิติใช่ไหมครับมีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆเอาเป็นฐานรูปสี่เหลี่ยมครูก็จะเริ่มวาดสี่เหลี่ยม แต่ว่ามันเป็น3มิตินะครับเราก็ต้อง วาดสี่เหลี่ยมให้มัน มีเฉียงๆแบบนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ ตัวของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับแต่จริงๆมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบ ผืนผ้าธรรมดาเท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องการให้เขาเห็นมิติทั้ง3ด้าน ทั้ง3มิติเราต้องแสดงภาพเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราไปเขียนเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆแบบนี้มันจะโชว์เหลี่ยมโชว์มุมในแต่ละด้าน ที่เราต้องการแสดงให้เห็นเป็นแบบ3มิติได้ยากนะครับดังนั้นน้องฝึกวาดแบบนี้เลย ตัวที่เป็นมาตรฐานที่จะให้ฝึกวาดก็คือเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเพราะว่าสี่เหลี่ยมที่มันเฉียงๆอย่างเงี้ยคล้ายๆสี่เหลี่ยมด้านขนานเสร็จแล้วเอา ตรงนี้ครับปากกาดินสอจุดไว้ตรงกลางภาพนะ แล้วน้องก็ดิ่งเส้นขึ้นไปตรงนี้ป้าบ เพื่อให้เป็นการกำหนดจุดยอดเห็นไหมครับมีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆมียอดแหลมเนี่ยครับเรากำลังสร้างยอดแหลมคราวนี้พอเรากำลังสร้างยอดแหลมแล้วเราจะประกอบรูปยังไงเราก็เอาตรงมุมครับของฐาน นะครับ มุมมีทั้งหมด4มุมเรายิงมุมนี้ไปหายอดแหลม เรายิงมุมนี้ไปหายอดแหลม และเราก็ยิงมุมนี้ไปหายอดแหลม และมุมนี้ด้วยฟึบ นี่ใช้มือวาด มันก็จะเบี้ยวนิดหน่อยนะครับ จะเห็นว่านะครับ ตรงตามที่กำหนดไว้ว่ามียอดแหลมมี ฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆคราวนี้ ดูครับตรงที่บอกว่าหน้าทุกหน้าที่มียอดแหลมจะเป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าทุกหน้าที่มียอดแหลมไอ้หน้าล่างนี้เรียกว่าหน้าอะไรเขาเรียกว่าฐานตรงนี้เขาเรียกว่าฐาน ตรงนี้มันเรียกว่าฐานเรียบร้อยแล้วนะครับแต่หน้าทุกหน้าที่มียอดแหลมมันก็คือตรงนี้ดูที่ยอดแหลมก่อนแล้วก็มาดูหน้านี้ เห็นไหมครับ ถ้าครูโก้กดกำหนดจุดอย่างนี้มันก็คือรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ หน้าทุกหน้าที่มียอดแหลมเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงไหมครับ หน้าทุกหน้านะครับหน้านี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมองออกไหมครับ แล้วหน้าด้านหลังนี้ฟึบเอียงๆอันนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ด้านหลังสุดนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน ก็ตรงตามองค์ประกอบทั้งหมดนะครับคราวนี้มารู้จัก อวัยวะหรือการเรียกชื่อของมันก่อนนะครับตรงนี้เรียกว่าฐาน นะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า นะครับ สูงตรงนะฮะ ย้ำนะครับตรงนี้จะเรียกว่าสูงตรง เพราะว่าสูงตรงนี้ตอนที่เราวาดเรากำหนดมาจากกึ่งกลางของ เบสคือฐานใช่ไหมครับตรงนี้มันตั้งฉากกับฐานตรงนี้จึงเป็นสูงตรงนะครับส่วน ตรงนี้ครับ ที่เพิ่มมาครับ เขาเรียกว่า สัน สอไม่หันอากาศนอนหนูสัน ตรงนี้ก็เรียกว่าสันตรงนี้ก็เรียกว่าสันตรงนี้ก็เรียกว่าสันนะครับแต่มีจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญครับที่เราต้องเรียนรู้และความเข้าใจคือครับก็คือตรงนี้ครับ พอครูฮิวโก้ต่อมาอย่างนี้ ไอ้เส้นตรงนี้เขาเรียกว่า สูงเหมือนกันครับแต่เป็นสูงเอียง สูงเอียงนี้จะมีบทบาทสำคัญในการคำนวณ สูงตรงก็มีบทบาทสำคัญในการคำนวณ และไอ้ทั้งหมดที่มองเห็นตรงนี้ถ้าเน้นภาพไปเป็นอย่างนี้ฟืบ ฟืบ ฟืบนะครับ สามเหลี่ยมอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับในการคำนวณมันคือใช้เรื่องของ ปีทา กอรัสนะครับปีทาโกรัสที่เราเรียนตอนม.2 มันจะถูกนำมาใช้เห็นไหมครับเพราะ ปีทาโกรัสเป็นเรื่องที่พูดถึงสามเหลี่ยมที่เป็นลักษณะมุมฉาก เดี๋ยวได้เจอแน่นะครับคราวนี้พอเรารู้จักรูปร่างหน้าตาวาดรูปเป็นแล้วนะครับก็มารู้จัก สูตรลัดมันเลยนะครับสูตรในการหานะครับ ในการหา ในการคำถามของเรื่องพีระมิดนะครับ จะมี อยู่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องปริมาตร เรื่องที่2ก็คือพื้นที่ ผิว น้องจะคุ้นเคยกับคำถามแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับถ้าโจทย์ถามหาปริมาตรของพีระมิดนะครับ ก็ต้อง จำสูตรไปเลยนะครับว่า เศษ1/3คูณ พื้นที่ฐานนะครับครูย่อเป็นพอทอจุดนะครับคูณกับความสูง วงเล็บนิดนึงนะครับว่าเป็นสูง ตรงนะครับ ปริมาตรของพีระมิดคือเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงตรงนะครับพื้นที่ผิวล่ะ เดี๋ยวพื้นที่ผิวจะมีการคำนวณที่แตกต่างออกไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะ ไล่เรียงให้ ในคลิปถัดๆไปนะครับ คราวนี้ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้ในส่วนของ ปริมาตรกันก่อนนะครับว่าในการคำนวณหาปริมาตรพีระมิดในสูตรเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงวงเล็บสูงตรงเนี่ย จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างโจทย์ให้ทำสักข้อหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการซ้อมมือนะครับ ปริมาตร ของพีระมิดคือเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงตรงนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างรูปนี้ให้รูปหนึ่งนะครับ เราลองกำหนดรูปนี้ให้ครับ รูปนี้มีฐานเป็นรูปนี้ครับ ด้านนี้ยาว6เซนด้านนี้ยาว6เซนนะครับเห็นไหมครับการสร้างรูปของครูโก้ก็ยังใช้แบบนี้อยู่โอ้โห ขีดสตรงใช่ปุ๊บฟึบ ฟึบ ฟึบ ฟึบล่างแบบเร็วๆเนาะตรงไหนคือสูงตรงตรงนี้นี่เองเดี๋ยวใส่เส้นปะให้โชะโชะกลายเป็นเส้นปะละ ตั้งฉากวิ่งมาตรงนี้โชะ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  โอเค โจทย์บอกว่าตัวนี้6เซน ตรงนี้6เซนจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันเรียกว่าฐานนี้มันเป็นฐานแบบไหนฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตรงที่สูงตรงอ่ะให้เป็น10เซนติเมตร เรารู้แล้วครับว่าตรงนี้คือสูงตรง เรากลับไปดูที่สูตรปริมาตรพีระมิดคือเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงตรงน้องก็ทำเขียนเลยครับว่าปริมาตร พีระมิดนะครับ เท่ากับเศษ1/3ใช่ไหมครับคูณพื้นที่ฐาน มันเป็นรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือกว้างด้านคูณด้านนะครับก็เอา6คูณกับ6นะครับ แล้วคูณด้วยสูงตรง คือ10แค่นี้ครับเศษ1/3คูณ6คูณ6คูณ10นะครับ เราก็ทำการคำนวณได้โดยการตัด3 1 3 3 2 6 2คูณ10เป็น20 20คูณ6นะครับก็ได้เป็น120นะครับ ปริมาตรพีระมิดรูปนี้จึงมีคำตอบเป็น120หน่วยเป็น บางคนยังไม่รู้เลยว่าหน่วยมันคือลบสมนะครับลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับ หน่วยของพีระมิดจะขึ้นต้นคำว่าลูกบาศก์นะครับตัวนี้ก็จบไปครับกับความรู้เบื้องต้นของพีระมิดม.3 เพื่อให้เราเข้าใจรูปภาพและ จำสูตรได้ใช้สูตรเป็นนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีลักษณะของโจทย์ที่ล้ำลึกกว่านี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับขอบคุณครับ